วันนี้เราสองคนจะเดินทางไป บางน้ำเปรี้ยวคลองสิบเก้าครับไงไปอะไรนะไปทำอะไร
คลองสิบเก้า ครับผม ทำสวน
ฮะ
ตัดต้นมะม่วง
ไปตัดช่วยป๋าตัดยอดมะม่วงนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเดินทางก่อนครับผม
ตูตูติตีตูตูติตีตูตู
บ้านสวนสิบเก้านะครับ บางน้ำเปรี้ยว จังหวัดแปดริ้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการตัดยอดมะม่วงลงนะครับเพื่อจะได้ปีหน้าเนี่ยไม่ต้องสูงมากเตี้ยๆป๋าจะได้เก็บง่าย มีหลายต้น หลายต้นเลย นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับที่เดี๋ยวนักเกียงจะต้องตัด พรุ่งนี้ เต็มไปหมดเลย ยังไงเลือกไว้จะตัดต้นไหนก่อน ต้นตรงนี้ยาวไปเลย ไงพี่มองไว้แล้วเล็งไว้แล้ว
หลายต้นเลย
ไหวเปล่า
ไว้นี่
บันไดต่อขึ้น มีเป็นยี่สิบสามสิบต้น เราจะทำการเลาะกิ่งลง
เดี๋ยวดูซิว่าขึ้นได้เปล่า
เพื่อเตรียมเอาไว้ ฤดูหน้านะครับจะได้เก็บกิ่งง่ายๆ อันนี้ก็สูงไป ที่สวน มะพร้าวพวกนี้ก็หมดแล้ว โอ้ฝั่งโน้นมะม่วง สูงมากเลยเดี๋ยวต้องเอาลงนะครับ พวกนี้จะตัดได้กี่ต้นเดี๋ยวดูกัน น้ำในคลองก็แล้งหน่อย ไม่หน่อยอะเยอะเลย นี่ขนาดสูบขึ้นมาแล้ว ยังแรงมากเลยแต่ก็ยังมีน้ำน่าจะพอได้ใช้ทันฝน หวังว่าฝนคงจะตก เย็นนี้ก็คงไม่ทันแล้วแต่ให้นักเกียง เดินดูว่างานพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรบ้าง หลายต้นเลยครับผม มาแล้วก็ไม่อยากกลับมันร่มรื่นดี เป็นบริเวณโดยรอบ ไม่มีเวลาได้กลับมาดูแลเท่าไหร่ครับป๋าก็ดูแลคนเดียว มีมะพร้าวบางต้นก็ตายไปบ้างแล้ว มาจากวิวหลังด้านครัวที่บ้าน น้ำแห้งแล้ง มะพร้าวก็ตายก็ด้วงกิน ด้วงกินตายไปหลายต้น เป็นมะม่วงที่ป๋าแกลงไว้ใหม่ ก็หลายต้นเลย แต่ตอนนี้น้ำไม่มี เดี๋ยวรอฝนก็คงจะได้ออก หลายสิบต้นเลย ว้าว ขนุนด้วย สุกแล้วด้วยแตกแล้ว หลายลูกเลยต้นนี้ติดดินแต่แตกแล้วด้วย คงได้กินไม่กี่วัน อ่านี่ป๋ามาดูแล้วบิดแล้วครับ โอ้ได้กินแน่นอน จำปาด้วยมั้ง
จำปาจำปากรอบ
มาแล้วครับโอ้โหแตกได้กินแน่สีชมอะไรสีจำปาป่ะ
จำปา
จำปานะครับนี่ได้กินแล้ว
จำปากรอบ
แต่ก่อนปลูกไม่ได้กินจำปาด่าเลย
จำปากรอบอันนี้จำปากรอบ
เสร็จ เสร็จเสร็จ อุปกรณ์ในการตัดยอดพวกนี้ ได้เทสอุปกรณ์อย่างพวกนี้จะต้องปีนตัด ว้า ตัดยอดนะพี่ไม่ใช่เอาไปตัดขาตัวเอง เกียงทดสอบครับ ว่าจะรอดหรือเปล่า มีแววมีแวว อันนี้เป็นการทดสอบนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะเผลอพรุ่งนี้อาจจะต้องปีนขึ้นไปตัด น่าสำเร็จไปหนึ่งเก่ง ใช้ได้ใช้ได้อย่าลงโดนหัวผมก็พอ เก่งทดสอบเก่งที่สองทดสอบอุปกรณ์ <laughs> ตัดยอดเอ่อมะม่วงอยู่ครับ นี่ได้โรตีนะครับแล้วก็มีมัตตบะด้วยวันนี้มะทำไม่ให้ อร่อยไม่ได้กินนานแล้ว โอ้โห หลายเก่งแล้วครับวันนี้ มา เยี่ยมเลยเฮ้ โรตีมามาให้ กินโรตีก่อน โอ้วันนี้มีมัตตบะนะครับ อภินันทนาการจากป้าเรียมป้าเรียม แม่ไม่ได้กินนานแล้ว ขอบใครหลายๆขอบคุณหลายๆมีน้ำอ้อยเดี๋ยวจะกินกัน อ้าว ขอเติมพลังก่อนละกัน มัตตบะไก่ พักกินโรตีก่อนครับ คืนนี้หลับสบายแน่นอน นี่เป็น มอเตอร์ไซค์คันแรก ในชีวิตตอนที่แต่งงานนะครับ ยังอยู่เก็บไว้เป็นที่ระลึก ซูซูกิคริสตัล ตอนที่แต่งงานนะครับ กับใหม่ๆกันเนาะ ก็ออกคันนี้เป็นคันแรกเลย เอาไว้รับส่งภรรยาตอนเลิกงาน พอย้ายมาจากชลบุรีก็มาเก็บไว้ที่ บางน้ำเปรี้ยวเนี่ยครับคลองสิบเก้า นี่ป๋าเอามาซ่อมขี่ได้อยู่ เผลอแป๊บเดียวนะครับจริงๆว่าจะต้องตัดพรุ่งนี้ โอ้ได้เยอะเลย ใช้ได้เลยครับผม ออกขนุนต้องตอกตูดนะครับเป็นสูตร มันถึงจะหวาน
จะสุกกินได้เลย
แล้วกี่วันเนี่ย
พรุ่งนี้ เพราะมันแตกแล้ว
ไปเรื่อยปีนกันไปแล้วครับ ผมขึ้นไปรอบนึงแล้วครับไม่ไหว เลยลงมา ให้นักเกียงต่อนี่ก็มืดละเดี๋ยวคงต้องเป็นพรุ่งนี้กันต่อ เช้ามาลุยกันเลยครับนี่มืด นี่ว่าใกล้จะหกโมงแล้วพระอาทิตย์ก็จะลาลับขอบฟ้า วันนี้ก็คงตัดได้นิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยกันต่อ แค่สิบเอ็ดโมงเช้าก็ต้องกลับแล้วครับ หกโมงครึ่งแล้วครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันต่อ มืดแล้วมองไม่เห็นแล้วอันตรายพรุ่งนี้ตัดกันใหม่ เรียมนั่งอยู่โน่นครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับลามือไปแล้วครับไม่เหมือนซะก่อนแล้วแป๊บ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 ตอนนี้หมดปลดระวางโอ้โหวันนี้ป๋ากินได้เยอะ นี่ ครับนี่นักเกียงเมื่อกี้ปีนกันกับผม เป็นข้าวที่มื้ออร่อยมากเหนื่อยหิว ในตำนานหมอหวัง มือตัดคอคนเลยล่ะครับแต่ตอนนี้ตัดไม่ได้แล้วครับตัดถึงโคนเลย นี่เป็นมื้อเย็นที่กินได้เยอะครับธรรมดาจะกินข้าวไม่ค่อยได้ พรุ่งนี้เลยกันต่อใช่ไหมพี่แกม
ครับผม
วันนี้ได้ไปเยอะครับแต่ว่าดึกแล้วก็ได้บาดแผลนิดหน่อยนักรบย่อมมีบาดแผล เนี่ยป้าเรียมโภชนานะครับ ถ้าใครจำภาพในสมัยก่อนอันนั้นไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้คนปัจจุบันครับปลดระวางแล้วครับข้อตรงข้อต่อใช้ไม่ได้แล้วจะไม่ให้เร็วเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับแต่ฝีมืออาหารยังเหมือนเดิม อัครินนะครับอินทิรา นี่กินอยู่นั่นคนเดียว รอเรา นี่จะได้นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ลองมาดูครับว่าคืนนี้เขาจะได้นอนตบยุงหรือเปล่า ผมกางเสร็จแล้วผมได้นอนแล้วรอดตาย ของผมเรียบร้อย ในของนักเกียงครับรอลุ้นกันต่อไปผมไปอาบน้ำก่อน แล้วครับค่ำคืนนี้โน่นนักเกียงเข้าเต็นท์ละดูโทรทัศน์แล้ว เป็นไงพี่วันนี้
สบายดี
พรุ่งนี้เลยกันต่อโอ้โหวันนี้ได้แผลไปดีที่เป็นไม้มะม่วง ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยรับรองไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบเข็มแน่นอนเวอร์ ไม้ตีนะแข็ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันต่อตอนเช้าวันนี้ขอพักผ่อนกันก่อนนะครับผม